วางเตะมุมเข้ามาครับเปิดต่ำไปหน่อยแต่ยังได้โอกาสอีกทีครับกึ่งกี้กึ่งผ่านแล้วเข้าไปเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำครับเดี๋ยวดูว่าใครเข้าไปเป็นตัวเปลี่ยนทางบอลครับ
เออ เออ โอ้ใช่ครับตั้งหัวรอในจังหวะที่แมนเทวาออกมาแล้วบอลผ่านตัวเข้าไปนะครับ
ใช้แบ็กซ้ายเหมือนกันครับในการวางบอลครับปวริศ ปวริศปั่นเข้าไปแล้วโค้งลูกนี้หนึ่งหนึ่งครับอาตีเสมอได้จริงๆครับโอ้โห
อ้าว
ตามหลังอยู่แค่แป๊บเดียวครับแอร์ฟอร์สกลับมาได้ครับคัวซี่ยาวเฮอร์มัน
โอ้โหแล้ว แล้วเป็นประตูที่เกิดขึ้นที่มีลักษณะคล้ายกันมาก
จังหวะได้เปรียบของ แอร์ฟอร์สขึ้นมาแล้วครับที่ภูวนาถแสงสีปั่นเข้าไปแล้วคัวซี่มงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห สองประตูต่อหนึ่งครับแอร์ฟอร์สเซ็นทรัลแซงนำครับจากการเหมา
จริงๆครับ ข้างหน้าเนี่ยเขาชื่อยอเฮอร์มันมาคนเดียวนะครับ
สวนกลับของ แอร์ฟอร์สครับมาแล้วครับทศพลยอดจันทร์ครับมีความเร็วทศพล ตักเข้าไปเสาไกลขึ้นมงย้อนกลับมาลุยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหแฮตทริกครับของคูซี่เยาเฮอร์มันครับ
โอ้โหแต่ว่าคือคือจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็น
ยอเฮอร์มัน
ครอสข้ามไปที่เสาไกลมงย้อนกลับมาอีกทีก็ยังกลับตัวได้กลับตัวได้เร็วกว่าหลังตัวสุดท้ายของชนะก็คือพน
รองก็ใช้ไปหมดแล้วนะ
เป็นบรรยากาศเหงาๆท่ามกลางสายฝน
มาครับ โค้ชเตี้ยนี่ลุ้นอย่างกับบอลยังตามอยู่เลย <laughs> แล้วก็ทดครบสามนาทีจบเกม แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล ครับชนะอีกนัดหนึ่งแล้วนะครับบุกมา เช็คบิลชัยนาทฮอร์นบิลได้สามประตูต่อหนึ่งครับ
ช่วงนี้นี่กลายเป็นว่าทีมที่อยู่ท้ายตารางอย่าง Air Force ที่มีความหวังขึ้นมาชัดเจนเลยครับในการที่จะหนีโซนตกชั้นนะครับช่วง